เราไปเดี๋ยวดูอ่านแชทไว้ แค่ตะกี้เกี่ยวเล่นเว้ย มันคือการเรียกตีนะถ้าดูได้นั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าผมเรียกว่าแค่อะไรว่าผมไม่อะไรไง
ไอ้
เรียกตีนอย่างละ เรียกตีนอย่างละเว้ย
God where are you bro
เรียกตีนอย่างละ
Where are you bro
ตาย
ทำอะไร bro bro เจ็บ <laughs> เตกวิ่ง อาวุธเตะกันเหรอ
อ่า
เอาอาวุธ เตะเลย
เฮ้ยแคมป์เฮียอะไรวะนี่อ้าวเฮีย เราจะตายหมด ดิ้นดิ้น โอ้ สั่นให้มันสั่นหมดเลย
ดื้อดื้อลุงตบตูดซะเลย อือ
อ่า
ไอ้คอดมาเล่นเล่น เธอ
ไม่ไม่ไม่
มาเล่น กันเถอะ พี่ชาย
เซนสกิล เซนสกิล
อ๋อนี่จัง
เซนสกิล เซนสกิลไม่แล้วตายแล้ว โอ้ชิตตายแล้ว
พี่ชายมาเล่นกันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่จัง
เจี๊ยก เจี๊ยก เจี๊ยกไปแล้ว ตายตายแล้วตายแล้ว ตายกันแล้ว
โอ้นี่จัง
อ่าดิ
นี่ตบตูด ที่ปาชั่นเจอปาชั่นนี่นะ นี่มันคือเอ่อแบบว่า เออ ดื้อกันเลยลูก
เจ๋เจ๋กูเจ๋กูได้เป็น
ลูก ลูกดื้อกันเลย
เจ๋กูได้เป็นไหม ชื่อก็ด้วยเออตาย
โอ้อ๋ออ๋อตกใจหมด น้อยคดออกพอยังไงลุงก็ก็ก็เก่งอะครับ
ตอนนี้ผมมีโควิดอยู่บนหัวผมเลยตอนนี้นะ
ไม่เสียหัวใจแล้ว ผู้สร้างแกล้งผมเอ้ยขอสักร้อยวอลเล็ตได้ไหม
นั่งอยู่อยู่นั่งอยู่กับคอมแล้วก็ทำงานไปแล้วก็ทำโคชาเลยผมจะขึ้นแต่ละหลอดอ่ะ
อ่าฮะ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 
เฮ้ย
เออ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 
ผมไม่ใช่ Doctor Strange ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่ก็แค่เดาไง
มันอาจจะไม่มีทางแก้
ลุงถามน้องไงลุงเผื่อน้องลุงรู้
เพราะว่าคนเล่น Roblox ส่วนใหญ่มันก็
ละ
เป็นโอ้โหแม่เป็นเล่นส่วนใหญ่แต่รู้ๆว่ามันมาหาผมแล้วลุงเอ้ย
หวัดดีกูคื
อะอะไรครับผมอ๋อ
ช่วยด้วย
อ
มาก่อนนะ
ลุง
อ่ะ
อ้าว
มันมาแล้ว
ใครหลุด
จากหน้าประตู
<laughs> ช่วยตัวเองไม่ได้อยู่ตอนนี้
เดี๋ยวผมจุกมันได้ผมจุกมันได้
เห็นไหม
ชุกได้เหรอ
เพื่อนซ่อมเครื่องอยู่
ไปไปเลย
แน่ใจ
ใครไปไหนไอ้คอร์ดอะ
ไอ้คอสเป็น
แน่ใจ <laughs> ชุกชุกได้มิกเซอร์มาดิ
เซ็กทอยเป็น
<laughs> มาดิ
เอ้คอสเจ้าผมเอ้คอสเจ้าผม
Seacorss Seacorss เจ้า
ตายตา
เดี๋ยวเจอเทคนิคจุกเฮ้ยเจอลุงพอดีไปบ่ายลุงเจอกัน
เจอกันดันโลอ๋อดีหวัดดีมิก
นี่เนี่ยมา นี่ก่อนเลย
เอาลุงเป็นตัวใหม่แล้วเหรอ
เซอร์ไปไหนมาดิ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
มึงมาดิ <laughs> เฮ้ยมึงเสร็จกู
ได้ปิดประตูด้วยจะไปทำตีอีกเลย
ไอ้คอสมาแล้วลุงไปบ่ายจ้า
มามาจุกกันทีเดียวนะ
<laughs> มาแล้ว
ไม่รู้ดิ
กลัวอะไรวะ
กลัวมากเลย
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยเพื่อนกัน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 
โอ้ช่วยไม่ได้ลุงเสียงเสียงมันมาแล้ว
งั้นมาซ่อมมางั้นมาซ่อมมาเดี๋ยวไปช่วยเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดประตูไม่ได้
กด E สิ
ผม
มิกเซอร์หวัด
ผมกดเอแล้วมัน
กด E
ดี
อ๋อนี่
มิกเซอร์หวัดดีมามึงมาอยู่ที่เดียวแล้วเว้ยไป
มันกด E
มิกเซอร์เอ่
มางั้นเรามาซ่อมคอมมาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนได้ไหม
อ
เออผม
เดี๋ยว
ทรมา
เดี๋ยว
น
มันช่วยไปแล้ววะ
ไม่ไม่อยากให้ผมอยู่คนเดียวลุงกลัว
ทรมานเหลือเกินกูไม่เฝ้าแล้วไว้ก่อน
Jellyfish อ่าแบ็กออสตาด้านไหนวะนะ
อ๋ออ๋ออ๋อต้องกด อ่ะ
ใช่ได้
อ่าเอาหวัดดี
อ๋ออ๋อ
no เดี๋ยวไปเลยไปช่วยไปช่วยเดี๋ยวซ่อมเอง
จะเอ๋
เป็นสีแดงมาเลย
จะเอ๋
มันมาแล้วลุง
ไงคอ
ลาก่อนลงไปเถอะ
ว่าไงเซ็กทอยเจะจะฆ่าฉันน่ะเหรอยากไปหน่อยนะ
เอ้ไอ้นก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 
ไอ้คอสคือตัวปีศาจ คนนี้จุกได้อยู่คนนี้จุกได้อยู่เฮ้ยแต่ที่เจคอสอะ
เอ้ยมันน่ากลัวเลยแบบอะไรเนี่ย
แบบคล้ายๆเหมือนในนี่เลย อ่าไงดีอะ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนในในไดในไอเดฟไอเลยนะ
ได้ยังไงปะ
ชื่ออะไรว่า
แต่ได้ยังไงว่ายังไงเดี๋ยว
จำไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยไม่ไม่เข้ามาหาผมรัวๆเลยอะลุง
อ้าวมึงเห็นกูเหรอมึงตายเว้ย
ก็มาคนหน้าตาดีไง
มึงตายเว้ยกูเอ้ยเห็นเอ้ยกูเห็น
เออก็มาคนหน้าตาดี
เข้ามาแล้วลุง
นี่เขาเห็นกูเห็นมึงปิดประตูมึงตาย
เอ่อ what the heck
มึงมานี่ มึงตึงจะหนีไปไหนมานี่ไอ้เหี้ย
เปิดประตูสิเปิดประตูโอ้ยตายเลยตกใจหมดเลย
มึงมานี่ไอ้เหี้ย
แบรเลย
มึงกล้าปิดประตูใส่หน้ามานี่
นี่มันนี่มันนี่มันไม่เข้าตอนนี้ไม่เข้า
ย่า
เฮ้ยมันได้ไอคอนอยู่แล้ววะ
มานี่มา
เรื่องซ่อมกันซ่อมกันกดใจแป๊บ
ไปห้อง วี พี ไว้ไป ห้อง วี พี มานี่ มึงไปห้อง วีพี
ลุงโดนลากขึ้นบันไดแล้วลุงเอ้ย
เว้ย เพื่อน ทรมาน ให้มึงดีจริงกูไม่ได้หรอกเว้ยทุบซ้ำเออแน่ใจให้แน่ใจว่ามึงตายแน่นอน
เฮ้ยมันมันดิ้นไม่ได้ลุง
แป๊บหนึ่งนะนี่ไง
การ
เฮล
ห้องนี่ไง
ลง
ดิ้น
จุกไม่
ช่าง
ไม่ได้นะ
ได้แน่นอนด้วย
คอม
มึงจุกไม่ได้แน่นอน
โอ้โหโดนจับเข้าแคปโซนเลย ดิ้นไม่ได้โอ้ไม่เหมือนได้ใบ
มึงจุกไม่ได้แน่นอน มึงจุกไม่ได้แน่นอนด้วยห้องนี้ไม่มีไอ้นั่นหรอกเว้ย
โอ้เดดบายอย่าไปอย่าไปเทียบ
มีไม่มี
เฮ้ยซื้อโอกาสการเป็น
เว้ยคนละเกมคนละคลาสกัน
มันไม่มีเท่าใครไปช่วยน
<laughs>
อ๋อ
ะอยากรู้จังเลยหวัดดีมิกเซอร์หวัดดีมิกเซอร์สัตว์ตายซะ
เฮ้ย ฆาตกรไม่เฝ้าแน่เลย เอ้ยเฝ้าอีกแล้วฆาตกร ฆาตกรเก่ง
ตายซะ ตายซะมึงไอ้เหี้ย
นี่แหละคนจริงต้องห้ามเฝ้า
เก่งคนเก่ง
เฮ้ยหวัดดีลุงหวัดดีลุง
<laughs> มันเฝ้าไม่ได้พอเฝ้าแล้วก็ไม่ตาย <laughs> ไอ้คนก็เฝ้าไปเถอะ
มิกเซอร์มิกเซอร์เอ้ยต้อง
Redeem Code
ต้องเอาเอามิกเซอร์ไปนี่ดีกว่าอะไรวะมาเป็นตัวมาเป็นหมายดีกว่าวะมามามา
Super Speed Playability Super Speed ดีกว่า
มามามามิกเซอร์มิกเซอร์มามามา
พอเป็น stealth รู้สึกว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย
ใช่
ห้องนี้ห้อง วี ไอ พี มิกเซอร์มานี่เลยนี่นี่ห้องนี้ไปเลย
สเตล
อ่าอ่าเอ้ยผมผมต้องอยู่ในนี่นานเท่าไหร่
เข้าไปเลยห้องนี้ไปเลย แช่แข็งกันไปนี่ละ
อ่าอ่าอ่าผมโดนแช่แข็ง
เฮ้ยมีคนมีคนเป็นคนไปเจอเพื่อนอีกอีกอีกคนหนึ่งเหรอ มีคนจะไปช่วยกูสัมผัสได้กูสัมผัสได้คือมีคนจะไปช่วย
อ่าอ่าว่าจะฟัง เออมันมาแล้วลง
เดี๋ยวอยู่นะ
มาผมแล้วโอ้มีการมาดูด้วยโอ้โห
ขอใช้บัตร
เฮ้ยเจอลุงแล้วเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้สัตว์มึงมานี่
<laughs> รู้สึกบอกว่า
โอเคลุงไม่บายผมโดนแช่แข็งแล้ว
มึงมานี่
หน้าตาอะไรกัน
มึงมานี่มึงจะไปไหน
อุ้ยตัวผมแข็งเลยลุง
คำ
ผมจะดูวาระสุดท้ายลุงดูไงวะน่ะ
ตายซะ ตายเลย
กดตัวอะไรดู
ซ้ายอ่ะ
มานี่เอ็งมานี่มึงจะไปไหน
อ๋อนี่ไงสเปกเตอร์
มึงจะไปไหนไม่ต้องไม่ต้องเกมบั๊กเว้ย
ไหน เดี๋ยวโอ้โห
มึงไม่ต้องบั๊กเว้ยมึงตายแล้วเว้ย
โอ้ยอีกคนนึงอ๋อโดนลากแล้วคนที่เออนะ
เอา
ที่โหดๆนั่นน่ะ เออ
ตายซะเถอะ
เออ ไม่นะ
เออ
ตายซะ ตายซะเถอะ
คอร์สจะไม่ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ตายซะเถอะ
เกมบักเน่าโอ้ไอคอร์สอยู่แถวๆอะไรเนี่ย เอ้ยผมดูลุงอยู่
ไอคอร์สก็คือไอคอร์สอ่ะไอคอร์สเทียบกับลงไม่ได้งือ
เอามิสเตอร์โดนจับอยู่ลุง เอาลุงอยู่ไหนนะเอา
เออเจอคนเจอคน
ลุงช่วยช่วยเร็ว
ช่วยมิกเซอร์
เปิดไม่ได้เนี่ย
เขาคือตัวแทน
อ้าวมิ
เปิด
เอา
กเซอร์โดน
ไม่ได้เนี่ย
แช่มาแล้วใครเป็นนี้แล้ว
ไอ้ลุงลุงไอคอนมาหาลุงแล้วไอคอนไอคอนมาหาลุงแล้ว
เกมบั๊ก ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ย เห็นละเห็นละเห็นละ
ไอ้ครอสจะมาเปรียบเทียบกับฉัน เออ
Switching stop
หาคอมก่อน ก็แฮก ก็ช่วยไม่ได้แมปบั๊ก
แล้วลุงไปแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วแม็กมันบั๊กแล้วนี่คำสื่อนี่ ไม่ได้แกล้งพูดจริง ลุงไม่รู้แต่ไปกดไม่ได้
ลุงอาจจะต้องเข้าออกเข้าออกมันอาจจะได้นะลุง
ใครไป เฮ้ยเดี๋ยวเห็นเห็นอะไรแบบวะ
เดินเข้าเดินออก
ก็ออกอ่ะ
เอ๊สาม
อ่ะ
เดินเข้าเดินออกอ่ะใช่
คนคนสุดท้าย เฮ้ย วี พี ดีกว่ามา
เออโอ้โหไอคอนเปิดประตูแล้ว
ตามหาวี พี ตามหา วี พี ของเรากันเลยดีกว่า
สวัสดีคอร์ส มาเล่นกันหน่อยไหม
ผมผมว่าไอคอร์สเขาหลอนตรงที่หน้าตาเขาแบบนี้มากกว่านะ
ใช่
เออผมคิดว่าฆาตกรหน้าตาแบบนี้จริงผมวิ่งเลยนะเนี่ยวิ่งแต่เห็นหน้าแหละ
ดินตะลุนตะลายซะ
หลอนๆหน้าตาอย่างนี้
เนี่ย
นี่คือห้องที่ลุงไม่ชอบ
ดินตะลุนตะลาย
ห้องดักควายนั่นแหละ
ห้องอันนี้ห้องดักควายเอ้ยเอ้ยประตูเปิดทางนั้น
เอาลุง
โอเคโอเคไปนะ
เจอแล้ว
ลุงลุงลุงแกล้งเขาว่าลุง
เจอเบาะแสตายเลย
เออโดนเตะไปเลยไปหนึ่งปรับชะตา
โอ้ผมเห็นรู้แล้ว
เรียบร้อย เจอเจอเบาะแส
ลุงดิ้นเร็วลุง
ตายเลย
อือฮึอ๋อยังไม่ดูนะ แต่มันเช็คประวัติได้นะ
ตายแล้ว
ค่าเซิร์ฟเวอร์
ถ้า hitbox มันตีผมก็ลากอะ
เหรอ จุบหน้าจุบหน้าแล้ววะจุบหน้าไอ้ไอ้ฉลามเราหน่อยจุบ โคตรเหี้ยเลย
โอ้ตัวเฮกเลย
จบแล้ว โอ้ยแต่กางเกงในตัวเดียวอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอออาเกโอเวอร์
แบตหมดงั้นเลยเรียกว่าไม่ก่อนเลย
ไอ้ไม่ได้เรื่องเลยอะ
<laughs> ไม่ได้เรื่องเกมมันไม่ได้เรื่อง <laughs> เฮ้ยนบช่วยเราขอเว็บขอเว็บ Robux หน่อยดินบลงจากเติมร้อยหนึ่งอะจะซื้อแต่งตัวหน่อย
ลงลงเขียนเลยเขียนว่า Arc Shop แบบมันจะขึ้นเว็บแรกเลย A R C S A R C S H O P มันจะมันจะขึ้นเป็น
อะชอบ ปะ A
เว็บ
R C
แล้วก็แค่เติมเงินเข้าเว็บแล้วก็กด
มันคือว่า
ซื้อ
เดี๋ยวนะ
อาร์เซนอลนะ
ฮะ A R C ลง A R C ใจเย็น
เออ A R C
A R C
เดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งส่งเว็บนี้ไป
A R C Shop
นี่ไปอันนี้ไปไปหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมส่งไปให้ลง
สกรูอะสกรูลง
แป๊บนึงเดี๋ยวลงเดี๋ยว
สกรู
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวส่งให้
ผมส่งให้ลงแล้วลง
แป๊บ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 
ส่งแล้ว
นี่แหละอ่ะพอดีเลย เออใช่เลย
เฮ้ยไอ้ฉลามเป็นไอ้หลามเป็นไอ้หลามเป็นลงแย่แล้วอะ
เอ้ยได้ละสุด
อืม
เออ
อยากกินฉลามจังเลย <laughs>
ผมจะตามล่าให้หมด Dead by Daylight เลยลุง
มาเลยเดนชาร์ก เออนบมีคำถามเว้ยเราสองคนนี่รู้จักกันมานานกี่ปีแล้ววะตั้งแต่ตอนไหนแล้ววะลืมลืมไป
ตั้งแต่ผมอยู่ปห้า
เฮ้ยไอ้นบนบมานี่มานี่เข้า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 มานี่
รู้สึกว่ารู้แต่ว่านานมากเลยแต่ละคนน่ะ
นบเข้ามานี่นบเข้ามานี่กูมีของอะไรมึงเว้ย นบนบไปไหนแล้ววะ
ไอ้ก็ขายเพื่อน ไอ้เหี้ย
ขายขายแม่ง
<laughs> ขายเพื่อนกันเลย
เออ
ขาย
หัวเมงหัวเมงหัวเมงเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยจับไม่ตัวไม่ได้ What the fuck
เอา
เฮ้ย
โดนเล่นแล้ว
เฮ้ยอ๋อเอามาจับตัวอยู่ อ๋อ
เดี๋ยวนะผมผมลงทางว่ะ
อ๋อ
ลงผมลงทางทางไหนวะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีนบ เฮ้ยลุงอยู่นี่นบมาทางนี้ตามกูมาตามมาตามกูมา
ตีหัวเมงตีหัวเมง <laughs> นกจริง
โอ้โหรู้จักการเอง ขอรับเรื่องเดี๋ยวลุงซ่อมคอมเสร็จ
เรามาช่วยละมาช่วยละมาช่วยละ <laughs> ตกใจลุง ตกใจผมมา
ไม่อะลุงเฉยๆมากเลย
เฉยๆเหรอ
ลุงชินแล้วใช่
ไปไปไป
ครับเปิดประตูนั้นไหมเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เออไปดูไว้ไปดูไว้ เราจะแย่แล้วนี่
เอ้ยคล้องอยู่ไหนวะ
ไม่มีคนนี้เลย
จะมากูไหม
จำได้อีกแล้วอ่ะ
มึงหลบอะไรตรงนี้จ้า เอ้าอีกคนนึงโดนจับอีกคนนึงก็โดนเอ้า
มิกเซอร์โดน
what the fuck เฮ้ย
เซอร์โดนปะ เดี๋ยวนะมันโดนคนละทีมาดิ
เขาจุกผมเขากล้าจุก
เดี๋ยวนะ
อืมตีหนึ่ง
เราช่วย
จะช่วยเหรอ ไม่ไม่ช่วยดีกว่าจะปล่อยเขาตายดีกว่า
ไป
ช่างก็ลุงเราปล่อยเราปล่อยเราเราแค่นี้เฉยเราแค่อะไรว่ามามาทำงานของเราเฉย
<laughs> สวัสดี บายไอ้คอส ไอ้คอสหาหลังนู่นหาหลังนู่นนู่น
เห็นแล้ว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 
นู่นดูนู่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่มีบอกเหรอลุงว่าแบบอยู่ไหนอะ
ขึ้นไปบนหลังคาได้ไงวะ
ไอ้คอไอ้คอหักไปเลยเว้ยไอ้คอหักไปเลยเว้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยลุงทำบั๊กเหรอ
ใช่ลำบากอะ
มันขึ้นบนนู้นได้ไงวะมันขึ้นว่า
เฮ้ยเดจักกูจุกภาคอื่นแล้วเว้ยไอ้พวก
อ่าอยู่ดีก็เตะคนนี้
ขึ้นบนหลังคาเลย
โง่กูจุกกูจุกไปแล้ว กูจุกทางอื่นแล้วเว้ยไอ้พวกโง่ไอ้โง่ไอ้เดจัก อ้าวเหี้ยลุง
อ่ะ
เหี้ยลุงกดผิดเหรอเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่ลุง ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยโดน โดนเอวเออ
ก็ดีแค่วันนั้น
อ่า ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
อะไรวะ อะไรวะ
เหี้ยเออ อ่าอ่า
เฮ้ยมันไม่ยอมตีวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยบั๊กไอ้ชิบหายแล้วบั๊กต้น
ไอ้เหี้ย ว้า
ชิบหายแล้ว
โดน เจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน
สาม
เจ็บ
ไอ้ก้อน
เจ็บเหลือเกิน
เดี๋ยวผมมาแล้วลุง
ดูตัวลุง
โอ้ย ไอ้ลุงไม่นะ ลุงขยับไปขยับมาหน่อยเว้ยขยับมาหน่อยขยับหน่อยขยับมาหน่อยเร็วขยับหน่อยขยับหน่อยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ดูตัวลุงเลย ลุงยังไม่ได้
ลุกขึ้นมาเว้ยไม่นะ เฮ
ตายหมด
ลเฮลมิกเซอร์เฮล
มาตัวนี้มีตัวนี้มี
อ๋อ
เบร
เลตีนเลตีนอะไร
<laughs> เรียกตีนเกมมิ่ง
เออโทษวันลงไปละ
โธ่
เลตีน เลตีนแล้วไปดีกว่าไป
ลุงไม่กลัวแล้วนะ มาเลย
เหรอไม่กลัว ไม่กลัวใช่ไหมโอเคโอเคไม่กลัว
ไหนก็ไหนก็จะน่ากลัวกว่าครับกว่าออโต้อีก
ผมน่ากลัวตรงไหนผมมีผมมี
โอเค
crewmate อยู่เว้ยอยู่บนหัวผมเลย
รูเมท
เห็นปะ
เกะกะมากดูท่าทางนะ
ไม่เคยไม่เคยเล่นมองอัตลง
รูเมท
มีแค่ขามีมีแต่ขาไม่ไม่มีมือ